บ่
แมน
ขอให้ได้เงิน
บ่ได้ได้เงินพ่อนะ
เนาะ ใหม่เนาะ
ฮ่าฮ่า ว่า มอดปักเซ่เลย
สุบสิบสุบสิบกันเห็นยังแหละลิ้นผ้าภัยนี่ลิ้นผ้าภัย
อิหยังบ่ได้ยิน
ป้า แต่ช่วงปนถือกันนะไอ้
พี่เป็นเว้าอิหยัง
ชื่อสั่ง
อิหยัง
งามอยู่แล้วเนาะ
สวยค่ะ
สวยค่ะบุมีพย่องย่องกันเองหรอแหละ
อาสนามแสบใส่ของว่า จ้า
ก็ธรรมดาเลยนะฮะ บ่เหงาเนาะแต่ละมื้อเนาะมีคนมาหามาเยี่ยมมายามโอ้ยนะสาวหลานสาวนะสตอรี่อีกแล้วทุกคนนะ วันนี้ก็จะมากินจะมากินเนี่ยก็เขาเขาเขาเปียกข้าว
สบายดี เปียกเก่า
หั่นนะสาวเนาะก็สบายดีเด้อสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคน
สบายดี เบิร์ดสุขสุคนพบกับ
สบายดีอีกรอบหนึ่งเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านแหละฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็เมืองนอกเนาะ ตอนนี้การลูกสาวกับบริเห็นอย่างในสตอรี่อะ แบบแปดกิโลครึ่งเนาะ มันนี้จะมากินยังไอ้คำสีบันพีนเจ้าเอายัง
แล้วแต่เจ้าเลยจะ
เปียก
เอา
สั่งหยังข้อย
เขา
มันมีข้าวเปียกข้าวข้าวเปียกปลาข้าวเปียกหมูมีเมดได้
ก็กินน้ำได้ แล้วแต่แฟนข้อยแฟนเขาจะกินหยังก็
เอาสิ
เปียก
กินนำ
กินยัง
เขา
ข้าวเปียกข้าวข้าวเครื่องในสิให้มาเบิ่งเนี่ย
เครื่องใน
ถ้วยเดียวกินนำกัน
ในใจของสาว
กินกันเนาะ
ในใส ต้มจังได
ดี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 
เออ มันต้มหม้อแบบนี้ได้
พี่จ้องลูกลูกลูกพี่
ลองเลยเนาะ เนาะห่านเพิ่นก็อยู่หัวเดินยนต์เออแบบนี้เพิ่นต้ม เพิ่นต้มใส่กิ่งแบบสีหางเดินยนต์นะแต่ก่อนก็ว่าหัวเดินยนต์
หัวก็ได้หางก็ได้
อันนี้น้ำยังอันนี้ฮะบันไดซาว
น้ำสิลวกเส้นเฟ้อเส้นกระปุดเนี่ย
เออน้ำลวกเจ๊ขาวสิกินแบบนี้เพราะว่ามักกินเละๆแบบนี้
เป็นมักเด้
อืมเครื่องในหมู ไอ้ต้มให้เฮาโดยเฉพาะวันนี้ฮะ
แม่แม่
เฮ็ดหน้าไปสิเฮ็ดหน้าไปสิหิวแห้งบ่หรือว่านอนบ่นอนบ่อิ่มนอนคืนนี่ฮะ
บ่ เออ เมื่อคืนนี่หนาวหลาย
นอนบ่ได้ทุกคนจะเป็นยังแบบ
นอน รับแบบบ่แจบมานะ
อืม อีกจังหนึ่งอันตั้งไอ้เฮานอนพืชนะมันแข็งเนาะ
มันก็บอกอันนี้อยู่แต่มัน
แต่ถามว่าบรรยากาศดีบรรยากาศดีดีเนาะ บรรยากาศดีแฮงถามว่าอยากไปอีกปะก็ไป ไป
ถ้ามีโอกาสอีกเนาะ
มีโอกาสก็ไปอีกส่วนจังหน่อยสวกกินเหล้าห้านนี่ก็แซ่บเด้อทุกคนมีมักเดือบอ่ะอัน
โอ้ย
มีมี
นี้นะสาวเจ๊ขาวสบายดีก่อนสบายดี
สบายดีสบายดี
เจ้าของห้านห้านห้านเนี่ยก็ห้านข้าวเปียกที่นี่แหละ แล้วเพิ่นเพิ่นรับงานเนี่ยก็เฮ็ดเฮ็ดเนี่ยก็โอ้ยเอามือนบเอาลงก่อน
บอสบายดีด้วย
รับงานยังก่อนแบบว่าออกสถานที่นะ
เฮ็ดกินเฮ็ดอย่างเนี่ย
เฮ็ดกินเฮ็ดอยากมันยังได้เมดเขากอกเขากล่องใครอยากสั่งมันยังได้เมด
แมนใครอยากสั่ง
มาลาวเนาะอยากสั่งออกสถานที่แบบตามบัตรตามบาร์ได้เมด ได้เมดมันบอก
แมน
ขอให้ได้เงิน
บ่ได้ได้เงินพ่อนะ
กินบักซัวกินเหล้าให้
เออกินข้าวก่อนติล่ะ
กินข้าวก่อนเนาะกินข้าวกินเลยซัวกินเหล้าในใจเบื้องหน้าคำซีเด้อทุกคนหน้าจากหน้าขาวๆก็เป็นหน้าแบบซ
สวัสดีจ้าโอ้มาหอดปากเซ่แล้วใครแน่คือสึกว่า
ี อ่ะคือไม่ได้ยินเสียงหัว <laughs> อยากเห็นทานนะนะเอาใหม่เอาใหม่เอาลองใหม่ลอง
ฮ่าฮ่า ว่า มาหอดปากเซ่แล้วใครแน่ทุกคนบอกอยู่ปากซองมันหนาวอะไร
แม่นอามุมนี่หน้ามืดหน้าดำนะทางหนึ่งทางหน้าใสหนึ่งหนึ่ง
เป็นจังหวะโอ้
แฟนจะคือแบบว่า สิเปลี่ยนซื่อแล้วบ่ต้องซื้อแล้วซ้ำหน่อยหรือสาวตายสาวลงสตอรี่นะแบบแปดกิโล
มันทันได้โดกนะ
<laughs> ยังมาลงบ่เมื่อเช้าเดี๋ยวจะอันแหละ
เป็นแถวเลย
สองอัน
หักเพิ่นถ่ายสตอรี่ดีแต่เพิ่นร้องเพลงเก่งอะนะ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วมื้อนี้
ลูกกินบ่ ตอนจะรถยางมา
มาแล้วอันนี้เขาเอิ้นปาตองโกภาษาลาวเขาเอิ้นหยังเกาะนะสาว
ก็ตั้งรถมา บนามันมาเอง
อย่าไว้
เจ๊กวยภาษาลาวเนาะ
บ่
ให้คือจะไป
เนี่ยสุบสิบสุบสิบกันเห็นยังแหละลิ้นผ้าภัยนี่ลิ้นผ้าภัย
อิหยังบ่ได้ยิน
ป้า แต่ช่วงพนถือกันนะไอ้
ที่มันบอกอิหยัง โอ้
ชื่อสั่ง
อิหยัง
โอ้พื้นอันนี้ซื้อ
เพื่อน
ไปบอกเรา
บ่ได้บ่เกี่ยว
ยัง
เอง
กับเจ้า
ยอดวานลิ้นท่าหยังว่ามา
บอบอ
บอกหักบอกหัก
บอกแปลกใจเวลาเพิ่นดีกันนะเวลาเพิ่นงอนกันนะไม่อยากว่าถึงอื่นนะทุกคน ของคำซีกินอย่างคำซีก็กินคือเก่าคือตักหน่อยแถวน้ำน้ำหลายๆเนี่ยนะ
โอ้ ตายเลย กิน บ่ใส่อันพี่พี่สิกินสองคนถ้วยเดียว
เอา
โอ้ย
กินคนละถ้วยเป็นอย่าง
บ่คนมีแฟนจะกินกับแฟนนะแม่เนาะ
อย่าให้ป้อนอีก
เติมตอนได้ได้ได้ไหม
อะไรพิเศษให้ค่อยให้แน่ก็ได้ได้ไหมเด้อ
แล้วก็มาแล้ว สักหน่อยกินก่อนนะทุกคนแล้วก็จะมีซั่วขี้เหล่าแซ่บๆ
จะไหน
โอ้ย
คันเป็นแบบนี้ตลอดไปเด้ออย่าเถียงกันเด้ออย่างอนกันเด้อ
อี
นี่แหละ ห้ามงอนกันเด้อ
มาแล้วเคยงอนอ่ะ นี่
เดี๋ยวเว่านะจะเห็นแล้ว คันแพงกันนะนะกินไปกินเถอะเดียวไป
อื้อหือ
บ่ป้อนกันบ่คุณเตือค่ายแฟนป้อน
กินเองเลย
กินเองไหม
ตั้งแต่หน้าใสขึ้นเนาะรู้สึกหน้าพอเต็มขึ้นเนาะ
พยายามจะอิสาก็เลยบอกเพื่อนกันนะ
เอาจเอาจอกหนึ่งเด้อ
กินเป๊ปซี่กับจอกหนึ่งกินจอกเดียวเอาสองหลอดมันเลยหลอดเดียว
หลอดเดียว
หลอดเดียวนะ
จะได้อมนมกัน
อุ้ยตายแล้ว
ไม่กลับเหรอ
ร้านไฟไว้อยู่กันค่ะ ร้านไฟหรอ
ให้กินเลือดไหม
กินตับหนึ่ง
คนที่ขึ้นลงเวรค่ะ
หนังโบราณเอง
ไปยังค่ะ
กินเลือดเนาะ
มือไหนก็มันใจ มือมันใจอีกสามสี่แสน มีเรื่องสองเนาะ
นัว
แซ่บๆบัดนี้พี่น้อง
แซ่บๆเด้อพี่น้อง เอาจะคือบุกิน
บอลสามสิบ
เออ อันเจเอคือโบมา โทรบอกไปแล้ว กินกับกินถ้วยเดียวเป๊ปซี่กันเอาเป๊ปซี่เขาเด่นนะสาว
เด้อ
เป็นบ่หมกพริก
บ่ว่า กินข้าวเปียกอันนี้กับการปักเพชรบ่ เออ
ได้แต่ผู้หมักนะ ของแซ่บขึ้นกับผู้หมักแล้วนะ อืม
โอ้ย
ผักมันก็ให้หลายๆทุกคน
ถึงความมีอันนี้ได้
ปลาตะโก
โบแมนบ้านเฮาเคิร์นยังกันนะเจ้า
ตังโกเออ กล้วยบ้านเฮาเอิ้นจะกล้วย
เอากล้วย
กล้วย
บ้านเฮาเอิ้นจะกล้วย
จบกล้วย
มันเอาไว้ปลาน้องโกนะ
กล้วย บ่ไทยเอิ้นปะตังโก
เอากล้วยคือกัน
เออ
ไทยเอิ้นปะตังโก
ใช่ กล้วยหรืออย่างก็หมด เอาคนนี้คงกินแซ่บๆอยู่แล้ว นะ ผู้ใดมาเที่ยวปักซี ห้านอยู่ห้านก็อยู่ห้างเดินยนต์อยู่ขั้นเกิงทุกคน ผู้ใดมาแต่เมืองนอกคือกันเนาะมาแต่ไทยมาเที่ยวนะอยากกินแบบข้าวเปียกข้าวเปียกหมูเนาะ
ติดต่อหาเดี๋ยวจะพามา
เดี๋ยวเครื่องได้
ติดต่อหาคำซีก็ได้ติดต่อเจขาวก็ได้จะเอาเบอร์ให้แล้วก็ให้มาหรือว่าให้คำซีพามาก็ได้ทุกคนเนาะ
บาย
คือแบบว่า เอฟ ซี มาจากเมืองนอกแบบว่าอยากให้พักคำซีพาเที่ยว
Welcome to Lao
อืม
ภาษาอังกฤษอีกแล้ว
โอ้ย หวานกันอีกแล้วจะให้เป็นแบบนี้จนฮอตค่ำเด้อที่รอดรุ่นดู ฉันได้สิพาไปเลี้ยงเรื่อง
นะ
ไปมงอนกันแหละ ไปแรงสิพาไปเลี้ยง
ไอ้ดีเด้อ
นะลองเบิ่งห้ามงอนกัน
ไอ้ดีพยายาม
ไปยังไง
ห้ามจักเที่ยวใส่กัน ไปแรงพาไปเลี้ยงแน่นอน ให้เลือกห้างเลยจะกินอย่าง
เป็นที่ผิดเลย
นะ
ทุกคนเห็นว่าผิดกันหมด้
วู จะไม่ทางเดินนี่ก็ได้
<laughs> อันเริ่มเลยนะเริ่มเลย
ใส่ใจให้ใจใจไอ้ข้าวเลย เดี๋ยวเขาอิ่มได้
เป็นหยัง
กินหมดลงกัน
จักหน่อยให้หน่อยไปไปเห็ดสัวขี้เหล่าเนาะเห็ดเป็นบ่
เป็น เป็นเบิด
ตอนคำซีขับรถมามันจะปวดหัวปวดหัวมันหนีกระหม่อม มากินเลยนี่
บุบบุบอยู่เนาะ
มันเท่าหิวข้าว
เพราะมันมันกดอากาศเนี่ยมันอยู่เทิงภู
ไปละกี่แตกเลย ชอบเลย บ่
เขาพูดดีบ่
คือแซ่บ ไฮไลท์พูด
หืม
ไฮไลท์พูด
ได้ได้ปวดนะคะไปได้
ก็หนาวแต่ตอนว่าเอา ตอนกับน้ำซุป อันนี้ให้เขาไลท์พูด
เขาได้
เขานิดนึง
เอาเขาจะมีพ่อ
เป็นวัดอีก อากาศอยู่อากาศหนาวหรือไม่อยู่อากาศเป็นได้เหรอ ไม่ใช่ลูกสาว
โอ้ส่งเครื่องเครื่องมัน
เพิ่นใส่สูทสีขาวเพิ่นเป็นหนังในบอลเรื่องนั้นเลย
ต้องมาข้างล่างนี่มาข้างหน้าเนี่ย
โอ้ยยา
ก็อย่า
จังหน่อย นั่งพักกันแป๊บหนึ่งกินซัวกินเหล้าเลยกลับเนาะ
ไปกินเนาะ
เนาะ ตอนนี้ก็จะมาเฮ็ดขี้เหล้ากินเนาะป้าเครื่องจูเจ้านี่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 ซัวขี้เหล้าป้าหาดปลาโม มียังแน่นี่ มาเบิ่งซะหน่อยสิเป็นคนเฮ็ดเด้อทุกคน นี่ นำขี้เหล้า คนเฮ็ดกับคนสวยอ่ะอย่าเก่งไหมอย่าเก่งไหม
ไม่ได้เก่งค่ะ
<laughs> ไม่ได้เก่งหรอคะ
พอเนาะ
พอแล้วเอาบหวานเด้อบ่เอาบ่แม่นเอาหวานหน่อยหนึ่งนะ หวานเผ็ดเผ็ดหน่อยหนึ่งเอาคำซีขี้แตกไปเลย หลังจากกินข้าวเปียกแล้วเขาก็กินขี้เหล้าต่อ
ลายเสียบลาย
เออเป็งนวดใส่หลายใส่หลายใส่หลายบอกคำซีเป็นนัวสองบ่วงเลย
ใช้เราพีของเขา
เอาตามที่ชอบเลย
เนาะ สองบ่วงโลดสองบ่วงโลดบ่มีใครพูดน้ำห้าวดอก
โผงเจ้า
ที่ให้แซ่บต้องใส่มะกล้วยทานี่นั่นเด้อทุกคน ใครอยากกินแน่ๆที่เครื่องมันมี ผักธรรมดามีเครื่องหลายกว่านี้ก็ได้บ่มีผักแพรววรรณสาว
พักอะไรนี่
ผักซีผักแพรวก็ได้ อันนี้มีถั่วมีถั่วสองถั่ว
นี่ว่าปลาแดกก็ใส่
มักเดือ
เพื่อปลาแดก
มักฮุงแล้วก็ผักหอมใส่ปลาแดกยัง คนเห็ดก็งามอยู่แล้วเนาะ
สวยค่ะ
สวยค่ะบ่มีไผย่องย่องกันเองหรอแหละ
อาสระเขาแสบใส่หน่อยหรือว่า
จ้า
เฮ็ดเองเสียเงินเองกินเองอยู่เฮาฮะ
นี่ลูกตั้งสนิท
มันบ่หลายโพดบ่ฮะจะกินหมดบ่
เออเอาบริษัทเวิร์ดหา
นี่ใช้ถ้วยนะสาว
นี่
ฮะ ปลาแดกเค็มบ่ มาเบิ่งสีมือสาวหน่อยเนาะแฟนคำสีบ้านพิน ฮ่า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  หาตักปลาแดกก็เป็นตาแซ่บเลยชิเจ้า
อย่ามันเครียด
เสน่ห์ปลายจังหวะ เวลาเห็นคำสีสงสารไม่เอาเอาจองคอนทุบกันนะป๊อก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 
วันนี้ว่าพิษกันจะว่าไม่พิษกัน
มาพิดกันมื่อนี่หากเห็นซ่อแววเลยได้
จะมักบ้านอยู่เหรอ
หวาน หวานหวานนัวนัวนะ อ่ะเครื่องปรุง ใครจะกินซั่วขี้เหล้าจังไรจะบอกว่าใส่ยังแน่
จ้า
ที่สำคัญก็มีหัวขี้เหล้าอะไร
พริกโค้งอะไรอีกบ่ให้เพชรบ่เอาเพชรบ่
เผ็ดเผ็ดหวานนัวแบบสิ เห็นบ่หน่อยละหน่อยอย่าใส่หลายเด้อกินบ่หมดเด้อมักฮุง
จ้า จะเป็นมะขุ่งหรือปักทั่วปีอันนี้
มักทั่วปีมักทั่วไห้ที่สำคัญขาดบ่ได้ผักหอมมะเดื่อมักเดื่อเด้อภาษาลาวเคยมักเดื่อภาษาไทยเคยมะเดื่อมะเดื่อทุกคน เติมหน่อยนึงเนาะ โอ้ยน้ำลายแตกเลยทุกคนนี่ คำซีสบกีแตก <laughs>
ใส่จะซีมก่อนเด้อ
ได้ได้
เดี๋ยวบวงก่อนเจ้าเพียง
ตึบ แบบ
ย่างแล้วบ่
น้ำตาลอีกนิดนึง
น้ำตาลเหรอ
ไม่ เนี่ย นัวใส่ได้แล้วเป็นนัวพอแล้ว ถ้าถ้าบักเดือดมาแล้วกับพอดี อ่ะโบแมนได้แล้ว มาใส่เลย ตักใส่ถ้วยเลยแบบนี้ลูกสาว อ่าทุกคนนี่
น้ำตาลมันแตกก่อน ใส่ถั่ว
นี่ สิหมดจะว่ากินคำเดียวเลยรู้สึกรู้สึกเลยนะ ฮาสิไหวอยู่วะ
กินมันเบิดเด้อ
บ่มีปลาแก้ววะมานี่
โอ้ย
ที่สำคัญบ่แม่นเมดดอกแม่ค่ะเมดดอก <laughs> ไป
ตัวนั้นแล้วค่ะเสีย
ปลาแก้วและปลาแซ่บเนาะ ปลาคำซีมาแล้วมาแล้ว
ได้เห็นเลย
เอากับแฟนเจ้าแล้ว
กินได้อยู่บ่ล่ะ
โอ้ย เราให้แกงกิน
กินเนาะ
มันบ่แม่น กินอันนั้นก็ ขนาดแกงเฮ็ดยังเซ่อันนี้สิบ่เซ่ได้
เสียบ่ให้เรากินเนาะเขียดนะ
เห็นไร มา
ขยะอะไรเจ๊ข้าวบ่ได้เจ๊ข้าวบ่ได้เสียเงินเลยเด้อ มื้อแรงอ่ะไปกะหาร ไปกะหารนั่นแหละ อันเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกัน
เอาบวงมาให้จี้
เดี๋ยวสิให้เจ้านี่เดี๋ยว
เมียนบ่
อ้าวคือยืนให้แล้วเมื่อกี้ลืมบ่
สิให้เจ้าเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวเขาจับมาใหม่เดี๋ยวนี่แหละเป็นสไตล์ของข่อยได้หยอกกันนะ
บ่อยากเสือจะปานใดนะ
เลือกไหน
เพื่อนนั่งหน่อย
น่ะเราจะเป็นคุมเป็นหยัง
เพื่อใส่ บอนหน้า
เป็นแล้วห้องขดอ่า
นอนพัก
หาทุ่งไว้
เออกดแมงวัน
เห็นปะ เขาก็เป็นในสีมันก่อนแต่แล้วแล้วแบบไหนข้างนี้ข้างนี้แล้วก็จึงเห็นปะ
เออมีแต่ตัวเอา
นั่นแหละ
เอาไปจดเนาะ
เกลียดอีนี่ บ่กินน้ำหอม
นะมาแม่นะสาว เขาสิไหวอยู่ปะ ห้องน้ำไปห้องน้ำเป็นห้องเดียว นะ
อ๋อเพิ่ง
อาเพิ่งบ่มาเด้เขาสิแลนจังได
เนี่ยสนามกีฬาอันเนี้ย
ถ่ายที่สตอรี่
<laughs>
มันลงนะ มันก็ได้ยินคำบอกพ่อมานี่แหละ
เพชรป่ะ
เพชรบ่
บ่น่ะสาว อยู่นี่แรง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 อันนี้บ่
เออ
บ่ธรรมดานะสาวบ่ได้ธรรมดาเลยนะฮะ บ่เหงาเนาะแต่ละมื้อเนาะมีคนมาหามาเยี่ยมมายาม บ่ขาดเนาะ
ไปไปบนอันนั้นเรื่องนั้น เพื่อน
ไหวอ่ะ
คนคืนนั้น เพชร
เฮ้ย
ต้องทำไมพี่ ไปแต่จะเสา
ผักมันแซ่บนะ
ไปเสาถือข้าว
เฮ้ย
บ่ายโมงก็สีแล่นไปน้อยหนึ่งสองโมงกลับมาคืน
ยิบยิบน้ำมายิบน้ำไปทางนี้ บ่ได้กินบ่หน่อย กระเพาะน้ำเย็นแล้วแซ่บๆนะ เอามาก็ได้เอาให้เพิ่น อย่าชงแบบคนๆแบบคือกูเถื่อเบาเด้อ
เอาปมันกินได้ไรเด้อหมูตองกับสี่ไร
สามมื้อก็ยัง
หมูปนเอาไปกินได้ไร
สี่ชั่วโมงก็กินบ่หมด
ไม่ต้องเสีย
อิ่มเลยทุกคน
เอาขึ้นเนี่ย
นัวนะ เป็นนัวส่งสิสองบวกถึง <laughs> บ่ได้เสียเงินเลยเด้อทุกคน ถือว่าโมฆะแล้วโมฆะแล้ว
ร้านเช้าตรงอันนี้
โมฆะแล้ว
ตัวคนนี้ดึงติ๊กต็อกยังไง
เอาสะออนแขนเจ้างามแฮง
บ่
บีบลังให้ได้มันจะหน่อยนะ บีบลัง
ยังมาสอนสอนแขนเนาะ
แล้วอื่นมาสะออนหรอก เพราะว่าได้ไปลงทุนในลายมืออยู่
เก็บเอา
ผักแซ่บจ้ะ
หนัก
กินงามนะเห็ดเองกับกินเองกับงามเอง
เอองามเองกินเอง
คืน
อ่ะเอาก็งามแต่เขาจะงอกนะคือคำสีเขาสีงอกบนเราไม่ได้งอกมันได้
เออเออ
คิดกันเลยไหม
บอหักกันเนาะ
<laughs>
เสาร์นี่กินก่อยกุ้งกุ้งเต้นขนาวมาสามสิบพันเต็นยัวยัวยัวมันตัวใหญ่ได้ข่อยข่อยก็เลยตำ
เผ็ด
เออข่อยก็เลยตำเอา
ถึงงานกูเจ็บ
เอาเสร็จแล้วกู
ตำใส่ข้าวคั่วใส่ก่อย
ถือรถดิ
มือก่อนจะมาเบิ่ง
ฮะทุกคน บ่ไหวแล้ว
เพชร
มันแซ่บแห้งเพชร
เอากินคำเดียวเผ็ดแทน
ถ้าพี่กินหลายอยู่จับไปมันเพชรแหละก็เลย
ชอบดังมาดัง
บัวฮะ
มาดังคมดังงามจังดี
หมอให้มา
ขนาดว่างาม
บุได้แม่นกระธรรมชาติอยู่ธรรมชาติแม่ให้เงินมาเขาบ่ได้เฮ็ดหยังไดเนี่ยตาเฮาเขาไปนอนซื่อๆซื่อหมอกันปุ๊บดังโมกระหม่องโลด
เขาใส่ถุงเออเขาใส่ถุงหมอกใส่มากับกันเนี่ย
อืมจักบ่ฮู้บ่ฮู้เมื่อเลยนะ
คมได้เนาะ ถุงหมอกเส้นเดียวเท่านั้น
ตื่นขึ้นมาพะวางามเลย เนาะทุกคนคลิปนี้ก็จะจบเท่านี้เนาะจังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเด้อ ที่สำคัญนะผักบางคนอะไรเนี่ยที่สำคัญมากเบิ่งโฆษณาให้แน่
กินรถจอดเลยสบายดี
เพชรแล้วบ่ว่าให้แน่ผักเบิ่งโฆษณาให้แน่เด้อถอกอะไรบ่ถอก
ทำไม
ขอบคุณทุกไลค์นะทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเลยเนาะ เพชรทุกคน
อ่าเผ็ดเผ็ด
หรือว่ายังนอนบ่นอนบ่อิ่มเนาะบ๊ายบาย
สดคำเดียวยังเผ็ดเลย
สบายดี
อย่าลืมมึงโฆษณาได้ทุกคน
อืม
ของเจ๊ขาว
เนี่ย ยังได้ตอนสุดท้ายนะ